สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับ The Godfather จากคลิปของ Story Finder ตอนที่ 12 สถานการณ์ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ดอนคอร์เลโอเน่เพิ่งประกาศสันติภาพไป ทั้งๆที่เพิ่งเสียซันนี่ลูกชายคนโตไปหมาด
นั่นน่ะสิครับทำให้ทอมเฮเกนที่ปรึกษาคู่ใจนี่ถึงกับงงเลยว่าดอนคิดอะไรอยู่กันแน่ เสียลูกชายแต่กลับเลือกสงบศึก
มันเป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ยจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าที่เห็นนะคะ มันไม่ใช่แค่การหยุดสงครามเฉพาะหน้า
อ๋อเหรอครับ
แต่มันคือการเดินหมากครั้งสำคัญเลยค่ะ ที่จะส่งผลต่ออนาคตของตระกูล แล้วก็ชะตาชีวิตของไมเคิลที่กำลังลี้ภัยอยู่ที่ซิซิลีด้วย
น่าคิดจริง ๆ ครับ คือเสียลูกไปแต่เลือกสันติภาพ มันดูขัดขัดกันไหม หรือว่านี่คือความเหนือชั้นของดอนจริง
นี่แหละค่ะ คือความเหนือชั้น คือดอนอธิบายกับทอมชัดเจนเลยนะคะว่า สันติภาพเนี่ยเป็นแค่ม่านบังตาระยะสั้น
ๆ ม่านบังตา
ใช่ค่ะ เป้าหมายจริง ๆ ก็คือสร้างความปลอดภัยให้มากที่สุด เพื่อจะดึงตัวไมเคิลกลับมาให้ได้ แล้วก็สั่งห้ามเลย ห้ามมีการล้างแค้นใด ๆ ทั้งสิ้น ตราบใดที่ดอนยังคุมอำนาจอยู่
โห แล้วที่บอกว่าจะวางมือกลับไปทำสวนปลูกผักใช้ชีวิตเงียบ ๆ ที่ลองบีช อันนั้นก็คือการแสดง
ถูกต้องค่ะ เป็นการสร้างภาพลักษณ์คนแก่หมดไฟ ให้ศัตรูตายใจ ประเมินตระกูลคอร์เลโอเน่ต่ำไป แต่ว่าเบื้องหลังนี่สิคะ คือการวางแผนระยะยาวที่แบบสุดยอดมาก
ยังไงครับ
ดอนสั่งทอมแบบลับๆเลยนะ ให้หาลู่ทางขยายอิทธิพลไปลาสเวกัส เตรียมย้ายฐานที่มั่นในอนาคต ซึ่งเรื่องนี้รู้กันแค่สองคนเท่านั้น
อ๋อ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ วางแผนล้างแค้นครั้งใหญ่รอไว้เลย หลังจากที่ตัวเองลงจากอำนาจแล้ว โดยวางตัวไมเคิลเป็นผู้สืบทอด
โห คิดซับซ้อนจริง ๆ แต่ก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะตอนนี้ดอนก็คงกังวลเรื่องไมเคิลมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องอิทธิพลของตระกูลบาซินีที่ซิซิลี
ใช่ค่ะ แล้วยังมีปัญหาตำรวจคอร์รัปชันที่นิวยอร์กอีก ที่แบบรีดไถไม่เลิกรา ดอนเลยต้องหาทางเคลียร์คดีให้ไมเคิลกลับมาให้ได้ก่อน
ครับ
ความรอบคอบของดอนไปถึงขั้นที่ว่า ให้ทอมไปเอาบันทึกโทรศัพท์ของคนใกล้ชิด อย่างเคลเมนซาเทสซิโอหรือแม้แต่ตัวทอมเองมาดูเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ใช่ในไว้ใจเหรอครับ
ดอนบอกว่าไม่ใช่ไม่ไว้ใจค่ะ แต่เพื่อกันพลาด ส่วนคัลโลลูกเขยตัวดี ก็ดึงมาอยู่ใกล้ ๆ ให้ทำงานสหภาพแรงงาน จะได้อยู่ในสายตาควบคุมง่ายขึ้น
อืม
ขณะที่ดอนกำลังวางหมากซับซ้อนอยู่ที่นิวยอร์ก ทางฝั่งไมเคิลที่ซิซิลี ชีวิตเขาก็พลิกผันไปอีกแบบเลยนะครับ
จริงค่ะ คือเขาไปอยู่ภายใต้การคุ้มครองของดอนทอมัสซิโน ซึ่งเป็นผู้ทรงอิทธิพลในท้องถิ่น ที่นั่นไมเคิลได้สัมผัสกับรากเหง้า และก็วิถีมาเฟียจริง ๆ เลย
รากเหง้ามาเฟีย ค่ะ ดอนทอมาซิโนอธิบายให้ฟังเลยว่า มาเฟียเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการต่อต้านอำนาจรัฐ ศาสนา และก็พวกขุนนางที่กดขี่ในซิซิลีสมัยก่อน มันคือการหาความยุติธรรมนอกระบบกฎหมาย
อ๋อ
แล้วหัวใจสำคัญก็คือโอเมอร์ตาหรือกฎแห่งความเงียบ ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลให้ไมเคิลต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันค่ะ ในการอยู่กับคนแถวนั้น คงไม่ได้สบายนักหรอกค่ะ ต้องระวังตัวตลอดเวลา เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมีองครักษ์สองคน คือฟาบริซิโอกับคาร์โลประกบตลอด
มีคนคุมตลอดเลย
ใช่ค่ะ พร้อมกับพกลูพาร่า ปืนลูกซองสั้น อาวุธคู่กายของคนซิซิลีสมัยนั้น ซึ่งมันก็สะท้อนความรุนแรงที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เขาเองก็พยายามเรียนรู้ภาษา วัฒนธรรม
ครับ
พอได้รับข่าวการตายของซันนี่ ก็มีคิดถึงเคอดีตคนรักที่อเมริกานะคะ แต่เขาก็รู้ตัวแล้วว่าเส้นทางชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้ว มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
แถมจะมีเรื่องเจ็บตัวจากแผลที่หน้าไม่หายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาการปวดจากแผลที่โดนกัปตันแมคคลัสกี้ต่อยยังอยู่ ก็ต้องไปหาหมอทาซ่า หมอประจำหมู่บ้าน ซึ่งว่าได้ใบอนุญาตมาด้วยอิทธิพลมาเฟียเหมือนกัน
เอาเหรอครับ <laughs>
ค่ะ ก็คงอุ่นใจไปอีกแบบมั้งคะ
แล้วชีวิตในซิซิลีของไมเคิลก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้งเมื่อเขาได้เจอกับรักแรกพบที่เขาเรียกว่าสายฟ้าฟาด
ใช่เลยค่ะ The Thunderbolt แบบนั้นเลย คือเดินเล่นอยู่ดีๆ สายตาก็ไปสะดุดกับอพอลโลเนียวิทลี หญิงสาวชาวซิซิลีคือแบบตกหลุมรักทันทีที่สบตา
โห โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แต่ตอนแรกก็มีเรื่องนิดหน่อยนะคะ เพราะเขาตามไปถามหาเธอที่ร้านกาแฟของพ่อเธอ แต่กลับทำให้พ่อเธอโกรธมาก ไม่พอใจอย่างแรง
แต่ไมเคิลก็แก้สถานการณ์ได้น่าทึ่งนะครับ ทั้งที่เพิ่งก่อเรื่องไปหยก
เขาฉลาดค่ะ คือเขาเข้าไปขอโทษอย่างนอบน้อมมากๆ แต่ก็แสดงความต้องการชัดเจน ว่าปรารถนาจะพบลูกสาวเขาอย่างให้เกียรติ แล้วถ้าเธอโอเค เขาก็พร้อมจะแต่งงาน
โห รุกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ พร้อมกับเปิดเผยตัวตนแบบไม่ปิดบังเลยนะ ว่าเป็นใคร มาจากไหน มีคดีติดตัวอยู่ เป็นการข่มขู่นิดๆแบบมีชั้นเชิง สุดท้ายพ่อเธอก็ใจอ่อน ยอมให้คบหาดูใจกันได้ แต่ต้องอยู่ในสายตาครอบครัวตลอด
แล้วจากนั้นทุกอย่างก็ดูจะรวดเร็วไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เร็วมากค่ะ คือไมเคิลตัดสินใจแต่งงานโดยไม่รอพ่ออนุญาตด้วยซ้ำ แค่ไปแจ้งดอนทอมาซิโน แล้วก็ทุ่มซื้อของขวัญแพงๆให้ครอบครัวฝ่ายหญิง อย่างสร้อยคอทองคำให้อโปโลเนีย
ครับ
ใช้เวลาทำความรู้จักเป็นไม่นานเลยค่ะ ก็พบว่าเธอแบบไร้เดียงสามาก อ่านเขียนไม่ได้ แต่เขากลับยิ่งหลงใหลนะคะ สอนภาษาอังกฤษให้เธอ แล้วเราๆเดือนเดียว ทั้งคู่ก็แต่งงานกัน
ในนิยายนี้บรรยายถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ไว้ค่อนข้าง ลึกซึ้งนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคืนส่งตัว คือไมเคิลได้พบกับความสุขทางเพศในแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนอพอลโลเนียก็ตอบสนองอย่างร้อนแรง ทั้งคู่ดื่มด่ำกับช่วงฮันนีมูนกันเต็มที่เลย แล้วหลังจากแต่งงานได้แค่ 2 เดือนอพอลโลเนียก็ตั้งท้อง
โห ชีวิตไมเคิลนี่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจริง ๆ สรุปภาพรวมตอนนี้นี่คือดอนคอร์เลโอเนกำลังเล่นเกมการเมืองสุดซับซ้อนเลยนะครับ ใช้สันติภาพลวงตา ซ่อนแผนใหญ่ ทั้งย้ายฐานทั้งล้างแค้นระยะยาวไว้เบื้องหลัง พร้อมกับปั้นไมเคิลเป็นทายาท
ขณะที่ตัวไมเคิลเองจากที่เป็นผู้ลี้ภัยก็ดูเหมือนกำลังจะลงหลักปักฐาน เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะสามี แล้วก็ว่าที่คุณพ่อที่ซิซิลีแบบว่าตัดขาดจากอดีตที่อเมริกาไปเลย
ครับผม
แต่ประเด็นที่น่าจับตามองมาก ๆ ก็คือการตัดสินใจสร้างครอบครัวใหม่ของไมเคิลที่ซิซิลีครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากแผนที่ดอนวางไว้นะคะ
อ๋อ จริงด้วยสิครับ
มันอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อแผนการใหญ่ของตระกูลคอร์เลโอเนอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้ค่ะ
นั่นสินะครับ การที่ไมเคิลเลือกเส้นทางนี้ มันจะเปลี่ยนทิศทางของตระกูลไปได้ยังไงบ้าง แล้วมันจะส่งผลต่อแผนล้างแค้นที่ดอนอุตส่าห์วางไว้อย่างดีแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ